สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับ win กินเที่ยวแหมแล้วเน้อครับ วันนี้ก็ปาพ่อแม่พี่น้อง มาฮู้จักกับเทพธิดาดอย หรือว่าหน่อไม้ เป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับ ช่วงนี้หน่อออกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่ภาคไหนๆนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือบ้านผมนะครับ นี่ผมก็ได้หน่อไม้จากสวนมานะครับ เป็นหน่อไม้ไร่นะครับ เนี่ยพอตักน้ำต้มเอามาต้มนี่นะครับนี่ครับ นี่ทั้ง หางเล็กหางใหญ่ครับนี่ครับ ต้มไว้ก่อนครับได้หน่อสดก็มาต้มไว้ก่อนครับเราสามารถทำเมนูได้หลายอย่างครับ หน่อไม้ไร่ต้มนะครับ เป็นหน่อที่ เป็นกอที่ปลูกไว้ ข้างสวนนะครับ ครับผมนะครับ หน่อไม้ไร่ครับ ต้มแบบ เตานะครับ เตาเอาโล่ครับเจ๊หลัวใส่ไฟอีนะครับ ต้มมาสามชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวสักกำก็ต้มสักสี่ชั่วโมงก็ คงจะจะได้แล้วนะครับ หน่อไม้ไร่ครับเราต้มจีนแล้วครับเราก็สามารถนำไปปรุงเมนูอาหารได้หลายอย่างนะครับ ทางเหนือเพิ่นก็ ส่วนใหญ่ก็จะเอา ต้มยำนะครับ ต้มยำหน่อไม้ใส่น้ำปูครับน้ำปูที่ดำๆนั่นนะครับ ยำหน่อไม้ก็ต้องใส่น้ำปูครับทางเหนือครับ ถ้าขาดน้ำปูไปหดท่าครับ ไปบ่เป็นนะครับ แล้วก็เอาไปพัดก็ได้นะครับ พัดใส่วุ้นเส้นใส่หมูสับได้ครับ เอาไปแกงก็ได้นะครับ แกงหน่อไม้ต้มครับ ก็ลำไปแหมอย่างหนึ่งนะครับ ไปพัดไปต้มไปแกงหรือว่าเอาไปทำเป็นต้มจืดก็ได้นะครับ หน่อไม้นี่ก็สารพัด เมนูนะครับ นี่ครับถ้าจีเขาก็เอาไป ไปแกงได้นะครับ แกงใส่ กระดูกหมูครับเหมาะครับ แกงใส่ไก่ก็ล้ำนะครับ นี่เป็นหน่อไม้ไร่จากสวนนะครับ หน่อไม้ไร่ลอนะครับ ถ้าเป็นหน่อไม้ไร่จากดอยนะก็จะมีหางน้อยๆครับ ที่เป็นขายเป็นกิโลนะครับ ก็สามารถ เอามา ถ้าเป็นหน่อสดก็เอามาต้มนี่ได้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหน่อที่เปิ้นต้มมาแล้วมัดขายนะครับ แต่หน่อของผมนี่ก็เป็นหน่อไม้ไร่ลอ จากสวนครับ ปลูกไว้ในสวนก็ เอามาล่างเอามาล่างเอามาคลุกหัวคลุกหางครับ มาต้มในเตาโลยครับเจ เจหลัวนะครับ เจหลัวต้มครับสามชั่วโมงผ่านไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ว่าสัก สี่ชั่วโมงก็คงจะได้พอดีครับ หลังจากนั้นเราก็เอามานอกน้ำเย็นครับพ่อแม่พี่น้องครับ คิดเมนูอะไรอย่างก็ทำไปเลยครับ วันนี้ก็จะทำเมนู ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูครับ ที่เหลือก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ครับ เอาไปพัดก็ได้เอาไปแกงก็ได้เอาไปต้มจืดก็ได้ครับโอ้เมนูหลายอย่างครับเราก็ต้องกินอาหารตาม นี่แหละครับ ตามฤดูกาลครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับอย่าลืมเน้อครับ หน่อไม้ต้มนะครับ อาหารตามฤดูกาลเน้อครับคนใดบ่มีหนอบ่มีกอก็ซื้อเอาได้ครับเยอะแยะมากมายครับพ่อแม่พี่น้องครับ